เราจะต้องไปดูกันหน่อยนะครับว่า กระแสฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นในถนนข้าวสารสำหรับเย็นวันนี้เนี่ยจะมีการจัดขึ้นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่รอต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับซึ่งในสายที่เราจะพูดคุยกันวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะครับคุณสง่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับวันนี้เป็นยังไงฮะกิจกรรมวันนี้
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ที่จัดเนี่ยครับคือ
ครับ
เราค่อนข้างเงียบเหงาในช่วงที่เคอร์ฟิวที่ผ่านมานะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมีอยู่ที่ถนนข้าวสารนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้เยอะเหมือนเท่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะกระตุ้นนักท่องเที่ยวให้มามีส่วนร่วม
ครับ
ในช่วงฟุตบอลโลกนะครับในช่วงเนี้ยเดือนเนี้ย1
อืมครับ
เดือนเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีอะไรบ้างครับเย็นนี้ฮะ
เย็นนี้เราก็จะมีเรามีขบวนพาเหรดนะครับที่จะมีช้างมา9 เชือกที่จะ paint
อ๋อ
ธงชาติต่างๆทีมชาติต่างๆนะครับก็มาเดินพาเหรดแล้วก็จะมาเตะฟุตบอลให้นักท่องเที่ยวชมนะครับเรามีคาบาเร่นะครับที่ก็จะสร้างสีสันตามสไตล์ซัมบ้า
ครับ
นะครับเดินพาเหรดด้วยกันนะครับแล้วก็จะมี ผู้ประกอบการหลายๆร้านรวมกันนะครับมาสร้างสีสันให้กับบนถนนข้าวสาร
อ๋อ ครับ
ครับผม
แล้ววันนี้เราต้องปิดการจราจรในช่วงไหนบ้างฮะสำหรับการจัดงานนี้ฮะ
ครับคงไม่ได้ปิดทั้งหมดนะครับก็เราจะมีเดินพาเหรดตั้งแต่ถนนข้าวสารนะครับโดยเริ่มที่ตรงแยกคอกวัว
ครับ อ๋อครับ
นะครับตรงข้าวสารแยกคอกวัวนะครับแล้วก็เดินอ้อมไปทางถนนตานีนะครับผ่านสน.ชนะสงครามแล้วก็กลับมาที่ข้าวสาร นะครับแล้วก็จะมี
อืม
โชว์ต่างๆก็คือจะมีเดาะบอล นะครับโดย
ครับ
มีนักเดาะบอลของประเทศนี่แหละที่จะมาโชว์นะครับตรงนี้เราก็จะอยู่บนถนนข้าวสารซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยพวกบรรดาค้าปลีกหรือว่าตามยอดห้องพักตอนนี้เป็นยังไงฮะตามถนนข้าวสาร
จริงๆแล้วก็ยังติดลบอยู่นะฮะก็ลบจากปีที่แล้วประมาณ
ครับ
20% นะครับตอนนี้ห้องพักโดยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 30-40%
อ๋อ
นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบจะอยู่ประมาณสัก 60 นะครับคือช่วงนี้เป็นช่วง low season
ครับ
นะครับแต่จุดประสงค์หลักๆเนี่ยที่ผมอยากจริงๆผมมีเชิญสื่อก็คือทางรอยเตอร์กับ AP
ครับ
นะครับวัตถุประสงค์ที่ผมอยากจะให้สื่อตรงนี้เนี่ยออกไปเมืองนอกนะครับว่าถึงแม้เราจะมีกฎอัยการศึกแต่ว่าเราก็ยังมีความสงบเราก็ยังสามารถมีกิจกรรมนะครับเราไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีสันของเมืองไทยเนี่ยมันมีเยอะแยะมากนะครับเราอยากจะสื่อตรงนี้ออกไป
ครับ
ว่ามันยังปลอดภัยนะที่จะมาเที่ยวนะครับข้าวสารก็ยังมีกิจกรรมอยู่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้
ครับ
ตรงนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักที่เราอยากจะให้สื่อออกไป
เอาละครับคุณสง่าครับขอนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะช่วยดันให้บรรดานักท่องเที่ยวนะครับไปร่วมกันที่ถนนข้าวสารเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งพิเศษที่ถนนข้าวสารถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่วันนี้จัดมาเป็นรายแรกๆเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญโดยเฉพาะกรณีการถ่ายทอดสดบอลโลกสำหรับ
ขอบพระคุณครับ <laughs> ขอบพระคุณมาก ขอบคุณครับ
RS นะครับตัวรับตัวสำคัญที่จะมีการถ่ายทอดสดนอกจากช่อง 5 ช่อง 7 ซึ่งเป็นแบบ High Definition ยังมีตัวรับที่มาเกิดขึ้นจากช่อง 11 ซึ่งแม้ว่ายังไม่ได้เปิดเผยมาอย่างเป็นทางการแต่ว่ารอดูกันในช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้จะมีกระแสหรือการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกเข้ามาด้วยนะครับต้องรอติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ผม wootthinan นาฮิมพร้อมทีมงานชั่วโมงธุรกิจลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ